พุทธกิจหลัก หรือภารกิจหลัก ของพุทธองค์ สี่สิบห้าพรรษา หนึ่ง บิณฑบาต โปรดสัตว์ สอง ประกาศธรรม สาม แนะนำสาวก สี่ ถกปัญหาธรรม หรือถกปัญหาต่างๆ ถกกับใคร ถกกับพระเจ้าแผ่นดิน ในยุคนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นพระเจ้าพิมพิสาร ห้า ตรวจ ตราดูสัตว์โลก ตอนตีสี่ ท่านจะเล็งดูว่าสัตว์โลกหรือมนุษย์ผู้ใด ที่ได้ วาระจิตจะบรรลุธรรมได้ อย่างน้อยก็ต้องโสดาบันขึ้นไป ท่านก็จะไปทำหน้าที่ของท่าน โดยการโปรด ภารกิจ ของท่าน สี่สิบห้าพรรษา นี่คือภารกิจของพุทธองค์ กระผม อยากจะถาม พระสงฆ์ยุคนี้ ท่านทำอย่างนี้หรือไม่ ท่านมีภารกิจอย่างพุทธองค์นี้หรือไม่เดินตามรอยของพุทธองค์หรือไม่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ พระสงฆ์เรา ตายไป สองพัน กว่ารูปแล้ว ครูไทยพุทธ สูญพันธุ์ไปจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว ชาวบ้าน ทหารตำรวจ ตายไปร่วมหมื่นกว่าศพแล้ว ก็ผมถามพระผู้ใหญ่ พระสังฆาธิการ มหาเถรสมาคมหรือมส จนถึงราชาคณะภาคทุกท่าน ท่านมีความรู้สึกอย่างไรครับ กับเหตุการณ์นี้ ถ้าเป็นสมัย ที่พระพุทธองค์ทรงอยู่ ก็ผมเชื่อเหลือเกินว่า พระองค์ท่านเนี่ย หรือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย จะต้องส่ง พระโมคคัลลา หรือพระสารีบุตร ลงไปทำหน้าที่ของท่าน ไปทำภารกิจของท่าน ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแน่แท้ คิดนะครับ คิดตึกตองให้ลึกๆครับ ว่าท่านทำภารกิจของท่านแล้วหรือยัง และผมก็ฝาก ไปถึงครูบาอาจารย์ของผมด้วย ถ้าคิดจะจับผมสึก ผมก็อยากจะถามคำถามแบบตรงๆ สั้นๆง่ายๆครับ ถ้าคุณจะฆ่าลูกตัวเองเนี่ยโดยการสึกเนี่ยสึกกับผมเนี่ยออกจากการเป็นพระ แล้วเอาใจศัตรู ก็ผมยินดีครับ ขอต่ออีกนิดนึง ถ้าเป็นสมัยพุทธกาล พระองค์ท่านจะส่งสาวกซึ่งเป็น สาวกของท่าน ที่ได้บรรลุธรรม ไปโปรดเวไนยสัตว์ ตามแคว้นนิคมต่างๆ ตามหมู่บ้านต่างๆ ไปแบบทุรกันดารนะ ในยุคนั้น นักบวชของเราอย่าคิดติดสุขติดสบายนะครับทุรกันดารนะครับ นักบวชของเราเปรียบเสมือน นักรบของพระเจ้านะครับ พระเจ้าเอ่อขออภัยพูดผิด เป็นนักรบของพระพุทธเจ้า เรานี่เป็นนักรบของพุทธเจ้านะเป็นทหารเอกของพุทธเจ้า หรือเป็นกองทัพธรรม ไม่มีหรอกครับ ที่จะมาบรรลุธรรมกันใน ตึกเป็นล้านๆเนี่ย สมัยพุทธกาลนะ เขาบรรลุธรรมที่ต้นไม้ครับ เจ้าชายสิทธัตถะ หรือพระพุทธเจ้าของเราก็บรรลุธรรมที่ต้นไม้ ชื่อว่าต้นศรีมหาโพธิ์นั่นเอง ขอเจริญพร